ตรงนี้เรียกว่าบรรณาลัยนะคะอาคารที่มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างด้วยสิลาแรงเรียกว่าบรรณาลัยคือห้องสมุดที่เก็บคัมภีร์หรือหนังสือสําคัญทางาศาสนาภายในอาคารพบฐานรูปเคารพซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปเคารพในาศาสนาพุทธนิกายมหายาน บรราลัยหลังนี้สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่18ตรงกับศิลปะขอมแบบบายนในสมัยพระเจ้าชัยบริมันที่7มหาราชองค์สุดท้ายของอาณาจักรขอโมโบราณนี่คือบรราลัยค่ะบรราลับายบรรณาลัยคือห้องสมุดนะคะ สมุดเก็บคำพีศาส,สนานี่ค่ะ